สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนาวันนี้ครัวบ้านลัคนาเราทำผัดหมี่กระเฉด กุ้งหมูยอค่ะ ก็นำพริกกระเทียมไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็นำกุ้งหมูยอกุ้งเราใช้กุ้งลวกนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ ไปผัดใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ ซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรส นะคะ ผัดให้เข้ากับพริกกระเทียมค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำปรุงค่ะ น้ำปรุงก็จะประกอบด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรสไปด้วยนะคะ แล้วก็ไป ผัด ให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็จะใส่หมี่ไปค่ะ หมี่นะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊ว ซอสฝาเขียวค่ะ ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วก็จะใส่กระเฉดค่ะ กระเฉดนี่เราใส่สุดท้ายเลยนะคะ ก็ผัดให้กระเฉดสุกก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดหมี่กระเฉด กุ้งหมูยอ จากครัวบ้านลัคนาสนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านลัคนาเราทำผัดหมี่กระเฉดกุ้งหมูยอค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ